สวัสดีครับที่ผม TKBKung นะครับนี่คือเกม Minecraft กันอีกแล้ว ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาสร้างบ้านกัน งับงับงับแอปเปิลก็เพิ่มอาหารหล่อเลื่อนให้เยอะอยู่นะ ตรงนี้แล้วกันนะแปลว่าต้องย้ายฟาร์ม ไม่นะฟาร์มของฉัน ระหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมาฆ่าฉันละกัน หวังแค่นั้นแหละ ไป ไปกันต่อเดี๋ยวเราไปสร้างฟาร์มตรงอื่นเถอะ โอ้โห คิดเหรอ ฮะ ไปละ ลาก่อนละจะเหงา เดี๋ยวฟาร์ม เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บไม้ที่หลังเนาะ เดี๋ยวเราไปสร้างบ้านกัน บ้านบ้าน
Dum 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 ba da dum dum da ba da dum dum ba da dum dum da ba da dum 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 da da dum dum da ba da dum dum da da.
นี่แหละ พื้นที่แถวนี้แหละ สร้างบ้านได้ ไปสร้างอะไรตรงพื้นที่แคบๆ โอ้โอ้โอ้วางวางวาง วางเลย บูม โอ้ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เหยียบ โบ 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 ฮะ โอ้ my god ฉันเจอสิ่งอะไรแปลกปลอมบางอย่างโผล่ออกมา เพราะฉะนั้น พังเตียง โอ้ไม่ใช่สิ save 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 เซฟจุดเกิด เซฟจุดเกิด ได้เวลาแล้ว ที่ข้าจะได้ต่อสู้กับแก เจ้า monster โอเคไม่ น่าจะไม่มีอะไรละ ขุด ขุดบล็อกยากไป ไม่เคยเห็นต้นไม้ฝังใต้ดินมา นานมาก ก็ไม่เคยเลยแหละ เพื่ออะไร อย่าอย่าเอย่าอย่าเราจะสร้างบ้านแบบคลาสสิก ไม่ยากเกินไป ไม่ง่ายเกินไป ก็แบบคลาสสิก ใช่ก็แบบคลาสสิก เนี่ยแหละ ง่ายๆ ไม่ยาก ปึ๊บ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  ปึ๊บเสร็จแล้ว ไปกันต่อเลยนะทุกคน แล้วก็ โอ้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 ออกไปออกไปออกไป จบจบเลยทุกคนนะทุกคนจบจบ บูมบูม มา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 ตรงนี้เราจะให้แบบว่ากระจกบานๆใหญ่มากกว่าเดิม ใช่ไหมทุกคน บูมเสร็จ อืม ไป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  อืม อืม จะเสร็จแล้ว เยี่ยม ไม่ใช่แบบนี้ ใช้ไม้ไปเยอะมากทุกคน เราใช้ไม้ไปเยอะมาก อาจจะได้ฟาร์มไม้ใหม่ โอ้ นั่นไงว่าแล้ว มันมาถึงแล้ว บูม หมดพอดี ไม่พอดีเลย เอา นั่นมันอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย นั่นมัน โอ้ ฟาร์ม ทำฟาร์มกันต่อ ฟาร์มเมล็ด coconut โอ้ ไม่ใช่ coconut นี่ก็น่าจะยังไม่โตพอโตเต็มที่มันจะเป็นโอ้โอ้โอ้ทุกคนพร้อมหรือเปล่า เจ้าซอมบี้ ข้าไม่ยอมให้แกมารุก จุ๊บจุ๊บ เออ แล้วก็โดดนะ แล้วก็จั๊วอือ ยะอือ ฮะ ไม่ยาก แต่ทำไมรู้สึกเหมือนซอมบี้ทะเลมันเกิดเยอะจังเลย มันคือผีทะเล อืมนี่ยังไม่โตเต็มที่ ก็ รอกันต่อ ฟาร์มข้าวพวกนี้ จะเป็นสิ่งที่เราจะต้องจดจำ <gasps> ไว้ โอ้ว้าว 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 <gasps> อ้าเย่ จะดีใจทำไม ยังสร้างบ้านไม่เสร็จเลย สร้างบ้านเสร็จค่อยดีใจสิ ไม่ตามบทเลย ไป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 ขุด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  โอเคทุกคนงั้นเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับ บาย